เรื่องจริงเรื่องหนึ่งที่จะพาคุณผู้ฟังให้กล้าสู้เพื่อที่จะเอาชนะกับความกลัวทุกรูปแบบอะไรที่ทำให้เบธานีหญิงสาวผู้อยู่เหนือจิตใจที่กลัวฉลามอย่างสุดชีวิตเธอบอกให้เราทิ้งความกลัวไว้เบื้องหลังและก้าวออกไปสู่อนาคตที่ยังอยู่อีกไกลด้วยความฝันอันแรงกล้ามาฟังเรื่องนี้กับ The Healing Mind ก่อนฟังอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจกันนะครับ คนที่พ่ายแพ้มักจะปล่อยให้ความกลัวอยู่เหนือจิตใจจนบางครั้งทำให้ชีวิตเนี่ยมันต้องล้มเหลวแล้วก็พังทลายแต่คนที่กล้าเผชิญกับอุปสรรคถึงแม้ว่าอุปสรรคในชีวิตมันจะสาหัสแค่ไหนก็ตามกลับสามารถที่จะเอาชนะความกลัวที่อยู่ภายใต้จิตใจแล้วก็ร่างกายด้วยความกล้าหาญจนก้าวมาสู่ความเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงเรื่องราวของเบธานีก็เช่นกันครับเบธานีเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเป็นผู้ที่รักกีฬาโต้คลื่นเป็นชีวิตจิตใจเลยทีเดียวทุกๆวันเธอยังคงหมั่นซ้อมเล่นกระดานโต้คลื่นซึ่งเป็นกีฬาที่เธอรักมากที่สุดไม่ว่าจะในสนามโต้คลื่นใดก็ตามอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้เนี่ยเวลามีการจัดแข่งขันโต้คลื่นเนี่ยนะฮะเบธานีก็จะลงแข่งขันเพื่อสร้างโอกาสแห่งชัยชนะให้กับตัวเองอย่างไม่ขาดสิ่งที่เบธานีได้วาดลวดลายในท้องทะเลบนกระดานโต้คลื่นของเธอและสะกดคนดูทั้งชายหาดนั่นก็คือการทรงตัวอันยอดเยี่ยมบนกระดานโต้คลื่นทั้งๆที่เธอมีแขนข้างขวาเพียงข้างเดียวสิ่งที่ทำให้เบธานียังคงเล่นกระดานโต้คลื่นทั้งๆที่เธอมีแขนข้างขวาเพียงข้างเดียวจากเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักกระดานโต้คลื่นชัยชนะที่มาพร้อมกับเงินรางวัลที่เบธานีได้รับนั้นเธอต้องเอาเงินมาดูแลครอบครัวซึ่งครอบครัวของเบธานีนั้นเป็นครอบครัวเล็กๆที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเบธานีทำหน้าที่ของลูกที่ดีและพ่อแม่ของเธอนะครับก็มีความภูมิใจในตัวเบธานีเป็นอย่างมากและแล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็ได้เข้ามาสู่ชีวิตของเบธานีในวันที่อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสคลื่นลมในทะเลเหมาะแก่การเล่นกระดานโต้คลื่นเป็นอย่างมากเบธานีนอนคว่ำบนกระดานโต้คลื่นอันโปรดของเธอว่ายน้ำออกไปทันใดนั้นเบธานีได้มองเห็นคลื่นลูกใหญ่ที่อยู่ไกลออกไปเบธานีไม่รอช้าเธอใช้แขนสองข้างแทนไม้พายแหวกคลื่นทะเลที่สงบพาตัวเองออกไปยังคลื่นลูกใหญ่ข้างหน้าขณะที่เธอกำลังว่ายน้ำอยู่บนกระดานโต้คลื่นนั้นฉลามลึกลับตัวใหญ่ได้พุ่งเข้ามาโจมตีเธออย่างดุดันมันเข้ามากัดกระชากที่ใต้รักแร้แขนซ้ายของเบธานีด้วยคมเขี้ยวที่วาวกริบของฉลามมันทำให้แขนซ้ายของเธอถูกฉลามลึกลับคาบดำดิ่งหายไปจากผืนน้ำทิ้งไว้แต่ร่องรอยของน้ำทะเลที่ฉานไปด้วยเลือดสดๆและความหวาดกลัวสุดขีดของเบธานีเบธานีผู้กรีดร้องและแผดร้องขอความช่วยเหลืออย่างโหยหวนจากเพื่อนๆที่กำลังซ้อมอยู่ไม่ไกลและเมื่อเพื่อนๆของเบธานีนะครับได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็ต่างตกอกตกใจกันใหญ่ยิ่งเห็นเลือดแดงฉานนองเหนือพื้นน้ำทุกคนต่างรีบไปช่วยเหลือเบธานีเบธานีถูกเพื่อนๆนำขึ้นจากทะเลนรกอย่างอ่อนแรงผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นเมื่อมองเห็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าทำให้บางคนต้องเบือนหน้าหนีด้วยความสยดสยองบางคนก็ร้องไห้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกคนมองไปที่ร่างของเบธานีแขนซ้ายของเธอหายไป มีแต่เพียงเลือดสดๆและลิ่มเลือดที่เริ่มแห้งเกลอะกรังไปทั่วต้นแขนและหัวไหล่มันเป็นภาพที่บาดใจทุกคนเป็นอย่างมากเบธานีได้รับการส่งตัวไปยังโรงพยาบาลในทันทีเธอหมดสติเมื่อรถพยาบาลมาถึงช่วงนาทีที่แสนจะวิกฤตอย่างนี้นะครับชีวิตของเบธานีก็มีอยู่แค่สองทางเท่านั้นคือรอดกับไม่รอดถ้าเธอรอดล่ะทุกคนต่างก็คิดไปในทิศทางเดียวกันเบธานีจะต้องกลายเป็นผู้พิการที่อนาคตในการเป็นนักกระดานโต้คลื่นของเธอนั้นได้จบสิ้นลงเธอจะไม่สามารถที่จะสร้างอนาคตที่ดีด้วยการเป็นนักกีฬากระดานโต้คลื่นเพื่อที่จะหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวชีวิตผู้พิการจะทำให้เธอสูญเสียโอกาสต่างๆที่ไม่สามารถรับได้เท่ากับคนปกติแล้วใครล่ะจะมาดูแลเธอคงไม่มีชายหนุ่มคนไหนที่จะมาสนใจผู้หญิงพิการอย่างเธอความวาดหวังในอนาคตที่สดใสในเรื่องของการศึกษาของเบธานีที่เธอปรารถนาจะเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยนั้นต้องจบลงนี่คือความกังวลมากมายที่อยู่ในหัวทันทีที่เธอรู้สึกตัวฟื้นมาในห้องผ่าตัดเบธานีเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเวลาหลายเดือนจนกระทั่งว่าแผลของเธอได้หายเป็นปกติแต่ความกลัวต่างๆมากมายที่อยู่ในความรู้สึกของเบธานีแขนซ้ายที่ขาดหายไปมักจะทำให้หัวใจของเธอปวดร้าวอยู่เสมอเจ้าฉลามไร้กาจเพียงตัวเดียวมันเปลี่ยนอนาคตของเธออย่างไม่มีหวนกลับสิ่งที่เหลือไว้ให้เธอเพียงอย่างเดียวนี่ก็คือความกลัวความกลัวเท่านั้นในปีแรกของความกลัวเนี่ยนะฮะเบธานีกลายเป็นคนที่ซึมเศร้าหม่นหมองเธอมีความซึมเศร้าหม่นหมองเป็นเพื่อนมันบั่นทอนแล้วก็ทำลายพลังใจให้ชีวิตของเบธานีมีแต่ความท้อแท้เบธานีกลายเป็นคนที่กลัวฉลามเธอมักจะฝันร้ายถึงมันอยู่เสมอแต่สิ่งที่เปลี่ยนให้เบธานีกลายเป็นคนใหม่อีกครั้งเธอนึกถึงท้องทะเลที่เธอรักความสุขที่เธอได้สัมผัสพลายฟองคลื่นและความทรงจำประสบการณ์ที่ดีของเธอเวลาที่เธอได้อยู่เหนือเกลียวคลื่นทะเลลูกใหญ่ที่ม้วนตัวและสิ่งสำคัญมากกว่านั้นนี่แหละครับก็คือเรื่องของปากท้องของครอบครัวของเธอมันกลายเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าความกลัวฉลามด้วยซ้ำไปถึงแม้ว่าความหวังนั้นนะครับจะล่มสลายแต่ก็ใช่ว่าจะสร้างความหวังขึ้นมาใหม่ไม่ได้เบธานีหาทางออกเหนือความกลัวและโลกกลัวที่เธอต้องโต้บนเกลียวคลื่นแห่งมรสุมชีวิตแม้ว่าเธอจะเป็นนักกระดานโต้คลื่นไม่ได้แต่เธอก็สามารถที่จะเป็นช่างภาพกีฬาโต้คลื่นได้เธอได้รับคำแนะนำและสนับสนุนฝึกสอนถ่ายภาพจากองค์กรพิทักษ์ทะเลและในวันแรกนะครับที่เธอต้องลงฝึกเพื่อที่จะเป็นช่างภาพกีฬาโต้คลื่นวินาทีแรกเลยเนี่ยที่ปลายเท้าของเบธานีได้สัมผัสกับน้ำทะเลเบธานีสัมผัสได้ด้วยหัวใจที่กำลังรู้ว่าทะเลกำลังเรียกหาเธออยู่เธอเองก็ยังคงรักทะเลรักเกลียวคลื่นและกีฬาโต้คลื่นก็ยังคงเป็นสิ่งที่เธอปรารถนาอยู่เช่นเคยหญิงสาวตัวเล็กๆอย่างเบธานีได้ตัดสินใจสลัดความกลัวและโรคกลัวฉลามร้ายนั้นทิ้งไปเธอจะไม่ยอมให้มันอยู่เหนือเธออีกต่อไป และแล้วเบธานีก็กลับคืนสู่ท้องทะเลแล้วก็สานต่อความใฝ่ฝันของเธอ รวมทั้งความหวังของครอบครัวที่ต้องการจะเป็นนักโต้คลื่นมืออาชีพให้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง เบธานีทำสำเร็จครับ เธอกลายเป็นนักโต้คลื่นหญิงสุดแกร่งผู้ที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อความกลัว เพราะว่าความกลัวไม่สามารถที่จะทำลายความใฝ่ฝัน และอนาคตอันสดใสของคนใจสู้ เธอได้รับการกล่าวขวัญไปทั่วโลก เธอเป็นตัวแทนภาพสะท้อนของคนที่เอาชนะความกลัวที่แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วความกลัวไม่สามารถทำลายความใฝ่ฝันของคนที่มุ่งมั่นที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความหมายและมีความหวังให้ก้าวออกมาเพื่อเอาชนะมันให้ได้ เธอได้สอนเราทุกคนครับให้ทิ้งความกลัวไว้เบื้องหลังและก้าวออกไปสู่อนาคตที่ยังอยู่อีกไกลด้วยความฝันอันแรงกล้า เมื่อความกลัวเป็นสิ่งที่บั่นทอนจิตใจนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะเอาชนะมันได้ด้วยความฝันอันแรงกล้า ติดตามเรื่องเล่าฮีลใจกับ The Healing Mind ทุกเรื่องราวนั้นมีข้อคิดดีๆไว้ให้เราเสมอ หากชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เจอกันใน อี พี หน้า สวัสดีครับ